จากนโยบายรัฐบาล Thailand Zero Dropout เด็กทุกคนต้องได้เรียน เด็กหลุดจากระบบการศึกษาต้องเป็นศูนย์ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้นำสู่การปฏิบัติ เพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนหลุดจากระบบให้กลับเข้ารับการศึกษา วันนี้เรามาอยู่ที่สกรประจำจังหวัดขอนแก่น เราจะไปดูการจัดการศึกษาให้กับเด็กกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ซึ่งประกอบด้วยเด็กเร่ร่อน เด็กพิการที่อยู่นอกระบบการศึกษาเพื่อไม่ให้เขาเป็นภาระของสังคม
จากการที่รัฐบาลได้ประกาศนโยบาย Thailand Zero Dropout เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ ในส่วนกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ขับเคลื่อนโครงการ Thailand Zero Dropout แก้ปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษาและเด็กตกหล่น โดยมีข้อสั่งการให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ หรือสกร.ดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนหลุดจากระบบการศึกษา ซึ่งสกร.ได้มอบหมายให้สกร.ประจำจังหวัด และสถานศึกษาในสังกัดดำเนินการสำรวจเด็กและเยาวชน 6-15 ปี ที่หลุดจากระบบการศึกษา โดยสกร.จะนำการศึกษาและอาชีพไปให้เด็กทุกกลุ่ม เพื่อให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีความสุขพร้อมเข้าสู่สังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนดีมีความสุข ทำดีทำได้ทำทันที
สำหรับขอนแก่นเรามีการแต่งตั้งคณะทำงานระดับจังหวัด โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการและสังกัดอื่นๆ เพื่อที่จะมาช่วยกันระดมสำรวจเด็กที่หลุดออกจากระบบ และนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาให้ได้มากที่สุด ทั้งเด็กปกติ เด็กพิการ เด็กเร่ร่อน ให้มีที่เรียน ถ้าเขาพร้อมที่จะเรียน เราจะส่งต่อไปที่โรงเรียนหรือวิทยาลัยต่างๆ ของทุกส่วนราชการที่เขาจัดสำหรับเด็กที่ไม่พร้อมที่จะเรียน เราจะส่งเสริมอาชีพให้เขามีรายได้มีงานทำสามารถดูแลเลี้ยงดูตนเองได้ ไม่เป็นภาระของครอบครัวและประเทศชาติ
นักศึกษากลุ่มนี้นะครับเป็นนักศึกษาพิการนะครับซึ่งไม่สามารถเข้าไปเรียนในระบบได้สกร.ระดับอำเภอเมืองขอนแก่นก็ส่งคุณครูมาจัดการเรียนการสอนวุฒิประถมมต้นมปลายนะครับส่วนหนึ่งก็จัดในเรื่องอาชีพเพื่อที่จะให้นักศึกษาสามารถมีอาชีพได้ นะครับ
เด็กกลุ่มนี้นะครับคือเด็กเร่ร่อนที่ขาดโอกาสทางการศึกษาครับไม่อยากเข้าไปเรียนในระบบสกลอำเภอเมืองขอนแก่นก็เลยเข้ามาถามเด็กว่าอยากมีการศึกษาต่อไหมอยากเรียนไหมเด็กกลุ่มนี้อยากเรียนเขาบอกว่าเรียนกับสกลมีความยืดหยุ่นสูงมากไม่ต้องเข้าไปเรียนในห้องสี่เหลี่ยมไม่ต้องมีคนบังคับแต่เราก็สามารถที่จะให้ทั้งการศึกษาแล้วก็ให้อาชีพได้เด็กกลุ่มนี้ที่มาเรียนกับสกลระดับอำเภอเมืองขอนแก่นเรียนจบปริญญาตรี2คนนะครับตอนนี้เป็นความภาคภูมิใจสำหรับความเป็นครูของเรามากที่สร้างแรงผลักดันให้เขาได้เรียนจบได้มีวุฒิการศึกษาได้ทำงานดีๆแล้วก็ได้พัฒนาตนเองในลู่ที่เขามีความสามารถที่ไม่มีคนอื่นมองเห็นแต่สกลสามารถทำให้เขาเปล่งประกายให้เขาเห็นว่าเขามีความสำคัญแล้วเขามีความเก่งของเขาแล้วสร้างให้เขาได้เรียนจบได้รับปริญญาเหมือนกับเด็กคนอื่น
ก่อนหน้านี้หนูหลุดออกจากระบบไม่ได้เรียนเพราะว่าก็มีติดเพื่อนบ้างแล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวยากจนบ้างจ้ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วตอนนี้ทำไมถึงอยากมาเรียนคะ
อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามาทำงานได้มีการศึกษาแล้วก็ได้เข้าสู่สังคมได้ค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าการศึกษามันต้องมาเป็นอันดับหนึ่งก็เลยอยากกลับเข้ามาเรียน
อืม ค่ะ ที่หนูเข้ามาเรียนนี้ครูตามให้เข้ามาเรียนหรือว่าครูนำการศึกษาเข้ามาให้หนูคะ
เริ่มแรกเลยนะคะรู้จักกับเพื่อนกลุ่มคนไร้บ้าน
ค่ะ
เพราะว่าพี่เขาก็เรียนอยู่สกลอยู่แล้วเขาก็เลยมาแนะนำอยู่ว่าอยากให้เข้ามาเรียนเพราะว่าอายุก็ยังน้อยๆอยู่
อื ม อืม
ก็เลยได้เข้ามารู้จักกับสกลแล้วทีนี้ครูก็เข้ามาสอนทุกอาทิตย์เลยจ้ะ
ค่ะ
ก็นำโรงเรียนมาหาเด็กๆแบบที่เด็กๆชอบเลยจ้ะ
ค่ะอ๋อ เหรอ
ก็คือไม่ต้องไปโรงเรียนก็แต่งตัวก็แบบบ้านๆไม่ต้องมามีวันนี้ชุดนักเรียนชุดลูกเสือไม่มีจ้ะ
ค่ะ
ดีใจค่ะถ้าอย่างถามตัวหนูเองที่หนูหลุดออกนอกระบบก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้กลับมาเรียนหนังสือแล้วก็
ค่ะ อืม
คิดว่าไปทำงานก็คงได้ทำแค่กรรมกรทีนี้พอมีกลุ่มของครูเข้ามาหนูก็รู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสแล้วก็จะได้รับวุฒิการศึกษาก็จ้า
อีกครั้งหนึ่งได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งและนี่ก็คือการแก้ปัญหาเด็กหลุดระบบการศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษพิการเร่ร่อนออทิสติกของสกลประจำจังหวัดขอนแก่น